สวัสดีครับร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับผมวันนี้เรามารีวิวอัปเดตนะครับสินค้าเข้าใหม่ภายในร้านกันอีกแล้วนะครับ เรามาชมกับรถคูโบต้า บี สองสี่สี่ศูนย์นะครับผมคันนี้เหมาะกับงานสวนมากเลยนะครับ เป็นขนาด ยี่สิบสี่ แรงม้าเครื่องยนต์ สาม สูบนะครับ Direct Injection นะครับ มาพร้อมอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับเป็น เอส ดี หนึ่งสามหนึ่งนะครับเป็นชุดใบมีดดันดินหน้าคันบนนะครับแล้วก็ด้านหลังเป็น อ่าตัวนี้จะเป็น ตัดหญ้านะครับขนาดหนึ่งเมตรนะครับงานสวนนี่เหมาะมากเลยนะครับยี่สิบสี่แรงม้านะครับใบมีดคันบนพร้อมตัดหญ้าขนาดหนึ่งเมตรมือสองนะครับคันนี้ราคาอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับคันนี้ สภาพเป็นยังไงนี่เลยครับสภาพโดยรวมนะครับยางเดิมสี่เส้นนะครับสีสันเดิมๆนะครับ รถจดทะเบียนคันนี้จดทะเบียนปีห้าเก้านะครับนี่สภาพด้านหลัง การใช้งานพา พี ที โอ มานะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับนี่เลยฮะ ยี่สิบสี่แรงม้านะครับเอาไว้ใช้งานสวนนะครับตัดหญ้าอะไรเงี้ยเหมาะมากเลยนะครับ ข้ามคันนงคันนาได้นะครับเพราะเป็นใบมีดคันบนนะครับใต้ท้องจะโล่งนะครับ ขับง่ายนะครับสำหรับยี่สิบสี่แรงนะครับ นี่เลย สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทราคานี้ส่งฟรีในระยะทางสามร้อยกิโลเมตรแรกนะครับ ราคาก็ต่อรองได้มาทดลองขับกันได้นะครับที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่สาขาหนึ่งตลาดท่ามะเขือนะครับผม สวยๆนะฮะคันนี้บอกได้เลยนะครับงานสวนหายากนะครับส่วนใหญ่เป็นรถรุ่น B ได้เป็นรถงานล่องอ้อยจะเป็นส่วนใหญ่นะครับเดี๋ยวเราไปเล่นลองสตาร์ทเครื่องยนต์ดู ชั่วโมงนะครับสามร้อยสี่สิบห้าชั่วโมงนะครับ อืม รุ่น B สตาร์ทยากเนี่ยต้องต้องสองมือนะครับ โอ้สวยครับผม ใครที่สนใจนะครับขนาดรุ่น B นะครับ บี สองสี่สี่ศูนย์นะครับ คันนี้เล่มทะเบียนพร้อมปีห้าเก้านะครับใบมีคันบนพร้อมตัดหญ้าขนาดหนึ่งเมตรมือสองนะครับ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ราคาต่อรองได้นะครับส่งฟรีในระยะทางสามร้อยกิโลเมตรแรกนะครับมาชมตัวจริงได้ทดลองขับได้นะครับโทรมาสอบถามที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า สอง สอง สาม แปด แปด สาม ศูนย์ เก้า ห้า สาม สาม เก้า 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 แปด แปด ที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์เปิดทำการทุกวันนะครับครั้งหน้าเราจะรีวิวสินค้าตัวไหนคอยติดตามครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ